ต่อไปนะครับถ้าเกิดมีนักท่องเที่ยวเกิดจมน้ำนะครับซึ่งในการที่จะช่วยเหลืออันดับแรกเราต้องช่วยเหลือนักท่องเที่ยวให้ขึ้นจากน้ำก่อนโดยถ้าเราสามารถที่จะหาอุปกรณ์เช่นไม้หรือว่าเชือกนะครับหรือว่าอาจจะเป็นทุ่นหรือว่าห่วงยางนะครับถ้ามีอยู่ในเรือเราก็สามารถที่จะโยนให้นักท่องเที่ยวไปได้เลยแต่ถ้าเกิดไม่มีอุปกรณ์ใดๆนะครับถุงพลาสติกเราก็สามารถที่จะเอามาใส่ลมแล้วก็มัดให้พอมีลมหรือว่าขวดน้ำพลาสติกนะครับที่เราใช้แล้วปิดฝาให้เรียบร้อยโยนให้นักท่องเที่ยวเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้จับเกาะก็จะเป็นการช่วยให้กับนักท่องเที่ยวที่จะสามารถพยุงตัวได้หลังจากนั้นก็ให้เราได้ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวขึ้นมาบนฝั่งนะครับซึ่งเมื่อนักท่องเที่ยวขึ้นมาบนฝั่งได้แล้วนะครับถ้าเกิดนักท่องเที่ยวมีการจมน้ำโดยที่ไม่รู้สึกตัวนะครับหรือว่าหมดสตินะครับอันดับแรกเราจะต้องตรวจสอบวิธีการก่อนว่ามีนักท่องเที่ยวยังหายใจหรือเปล่าถ้านักท่องเที่ยวไม่มีการหายใจก็ให้เรากู้ชีพด้วยการผายปอดซึ่งวิธีการผายปอดก็สามารถที่จะเลือกวิธีการผายปอดได้นะครับว่าเราจะเลือกวิธีการผายปอดด้วยมือหรือว่าวิธีการผายปอดด้วย mouth to mouth ที่เขาเรียกกันหรือว่าปากต่อปากนะครับหลังจากนั้นให้ถอดเสื้อของนักท่องเที่ยวที่เปียกออกนะครับแล้วก็เอาเสื้อที่แห้งมาใส่หรือว่าคลุมตัวให้นักท่องเที่ยวหลังจากนั้นก็ให้นำส่งโรงพยาบาลหรือว่าสถานพยาบาลที่อยู่ใกล้เคียง